โอ้ยลมหนาวคักเนาะมื้อนี้ ลมพัดวีวี มันก็เหี่ยบ่ออกแล้วมันหนาว
แซ่บว่าเก่าอีหลี
แซ่บบ่บาดนี่ เออ
แซ่บแล้วบัดนี้ กวักกูลงเสียงเลย
เอายั่วยั่ว
นี่เจ้าหนาว หนาวแล้ว ลมจนหนาว
อู้น่ะลมพุ่นน่ะลม โอ้ยลมหนาว
ร่มนาย
โอ้ยลมคักลมแน่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยลมหนาวมาแล้ว ลมคักลมแน่นี่แหละบรรยากาศ
แตกแล้ว
ท้องทุ่งนา
คือแปดหัวแห้งกับบ่ได้เลย
ขนมหยังว่า
มันหาหน้าที่ค่อยขุดหมู่บ้านนี่เด้
พอดีว่าแล้วแหละ
มื้อเช้าเขาเอาไปวัดหมอบักใหญ่
เขารถซองห่อก็มากินนะ
มันเหลือนี่เขาก็เลยตักมานำเพราะว่าเขาไปหาแตงโมแล้วบ่มี
ที่กินแต่แซ่บแต่นั่ง อยากกินเขาก็บอกโม่มาเกี่ยว
เอายั่วบาทที่นี่
เดี๋ยวบอกบอก
เออบักกอกอยู่เฮียนก็โลนเหรอเด้แต่ว่าหมากบ่ดกปีนี้
นี่นั่งพักกันนั่นปาดใส่น้ำต้น
<laughs> หยาดิ
ว่าใช้หมาตัวเนี่ย ปลาข้ามจอง แซ่บแซ่บ ปลาข้ามจองก็ใส่อีกเอ้าตำบักหุ่งครกที่สองเหรอพี่น้องเอ้ย
โอ้ยใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
โอ้ยจะน่าแซ่บแซ่บ
เออเอายั่วบาทที่นี่แซ่บคัก
ข้าวหมูหุ่งถึงทั้งหมด
ตัดขนมเส้นแบบนี้
ตำขนมเส้นแซ่บแซ่บเออกินแซ่บกินนัวนะบัดที่นี่
โอ้แซ่บเด้อกินส้ม
เป็นว่าดีว่า
หึ
เป็นว่าดี
โอ้ยข่อยก้นจนเมื่อยซัวสิได้ซ้ำนี่เมื่อวานบ่ค่อยเป็นหัวแหม โอ้ยจะแซ่บสบายที่นี่แซ่บ
เป็นไง เดี๋ยวจิ้มกัน
โอ้ <laughs>
เดี๋ยวปลาแดกอยู่บ้านเฮาขวดเท่าไหร่แล้วกูซื้อยี่สิบห้า ตั้งหา
เก้าหาอันนี้ถือกว่าหาบาท
อืม
อยู่บ้านนี่ถือกว่า
เอาก็ยังว่าบ้านเผาถึงไปโลด
อืม
อันนี้จักบาทบัดนี้
อันนี้เท่าไรเจียบบ่เคยซื้อขวดหน่อย
ยี่สิบสาม
จะแซ่บจะแซ่บจะ
เยอะเจียบ
แหม่นี่อันนั้นนี่อัน
แซ่บ
สิบแปดบาท ยี่สิบสามบาทนี่นี่เลย สิบแปดบาท
มามาบัดนี้
เอามามาเส้นแซ่บบาดที่นี่พี่น้องเขาจะกินละเด้อจ้า
เฮ้ยมันบ่ได้ดอกสิบแปดนี่สามบ้านมันได้ แม่นอยู่
ร้านค้าชุมชนก็ยี่สิบสามบาท
พี่ เดี๋ยวนี้มันขึ้นมา